ทำการแตกแรง A ก่อน ก็คือกากบาทแรง A ออกเลยนะคะ กามันทิ้ง อ่ะ ฟึบแล้วก็มาเช็คเนาะว่าต้องแตกเป็นแนวไหนเช็คในการเช็คแสดงว่าต้องแตกออกมาเป็น2อันแบบนี้นะคะ เช็คแล้วปุ๊บปึ๊บ ก็ได้ขึ้นมาแรงหนึ่งในแนวนี้นะคะ กับแรงในแนวนี้อ่ะ แรง A อันเก่าก็จะหายไปนะคะ แตกแล้วมันต้องหายไปอ่ะ จะได้เป็น A cos 53อ่ะกับ A sin 53 A cos 53 กับ A sin 53 เนาะเพราะว่าตบเข้าเป็น cos นะคะ ตบออกเป็น sin เข้า cos ออก sin นะคะอ่ะ ทีนี้ก็ทำการแสดงวิธีทำค่ะ อันที่หนึ่งเนาะเขาให้มีหลายข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง หาองค์ประกอบของแรง A นะคะ แยก องค์ประกอบ ของ แรง A แยกองค์ประกอบของแรง A นะคะอ่ะแรง A จะมีองค์ประกอบอยู่ทั้งหมด2แนวนะคะ คือแนวระดับ แนวระดับคือแกน x แกน x แนวดิ่งคือแกน y แนวระดับแกน x ดูลูกศรแล้วมี1ลูกศรนะคะ ที่เกิดจาก A นะคะคือ A cos 53 แทนค่านะคะ ต่อไปคือการแทนค่า A มีค่าเป็น10อ่ะ cos 53 มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ cos 53 มีค่าเป็นเท่าไหร่ cos 53 มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ ต้องเป็น53 53 37 3 4 5 cos 53 มีค่าเป็น
4/3ค่ะ
3/5ค่ะ cos 53มีค่าเป็นตายแล้วตายแล้ว3/5อ่ะไป A sin 53 sin 53มีค่าเป็น4/5ต้องไปท่องให้ได้นะคะ เพราะว่า อันเนี้ยส่วนมากโจทย์มันจะไม่บอกนะว่าอันไหนมีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะ มันต้องจำให้ได้ จำแค่กี่มุมเอง5มุม นะคะ5มุมมันมีวิธีจำอยู่วันนี้เสียสละเวลาเข้า YouTube แล้วก็ไปดูนะคะ ว่าวิธีท่องตารางตรีโกณมิตินะคะ มันคลิปละไม่เกิน 3-4 นาทีหรอกแป๊บเดียวนะคะ แล้วค่อยไปผ่อนคลายนะคะจำให้มันได้ก่อนเนาะเพราะมันต้องใช้ไปอีกนานเลย ไม่ได้ใช้แค่รายวิชาครูใช้เยอะอ่ะ อันนี้ก็ตัดไป ได้เป็น6นิวตันกับ8นิวตัน6นิวตันไปทางขวา8นิวตันทิศทางชี้ขึ้นอันนี้คือแยกองค์ประกอบของแรง A ต่อมาทำการแยกองค์ประกอบแรง B กากบาทแรง B ออกนะคะแล้วทำการเช็คว่าควรแยกแรง B ไปทางไหนเนี่ยทำลูกศรเช็ค แสดงมันต้องเกิดขึ้นมา2อันทางนี้นะคะ ก็ทำการวาดแรงขึ้นมา ปึ๊บลูกศร จะเขียนทับกันหรือไม่ทับกันก็ได้นะคะ ถ้าแยกออกอะเนาะแต่ครูแพมพยายามเขียนให้มันไม่ทับกันเพราะครูแพมแยกไม่ออก กากบาทอันนี้ทิ้ง จะได้เป็น อันนี้จะเป็นเข้ามุมนะคะเข้าเป็นคอสเนาะ จะได้เป็น b cos 45 กับ b sin 45 นะคะ ขึ้นหัวข้อที่2แยกองค์ประกอบของแรง B ของแรง B นะคะ ปึ๊บ ก็จะมี2แกนเหมือนเดิมนะคะแกน x ก็คือแนวระดับแกน y คือแนวดิ่งนะคะ แกน x เนี่ยจะมีb cos แกน x จะมีอันนี้นะเนี่ย b cos 53นะคะ b cos เอ้ย b cos 45แกน y จะมีอันนึงนะคะคือ b sin 45 b sin 45จากนั้นทำการคำนวณนะคะ b มีค่าเป็น10 square root 2นะคะ10 square root 2อ่ะทีนี้เราจะไปดู cos cos 45กับ sin 45อ่ะไปดูตารางกัน บอกครูซิ cos 45กับ sin 45มีค่าเป็นเท่าไหร่คะจากตาราง cos 45กับ sin 45มีค่าเป็น เห็นยัง อันดับแรกไปดูมุมก่อนเลือกมุม45แล้วค่อยมาดูช่องฝั่ง sin กับ cos
1/2ค่ะ
ทางให้ดูอีกนะ1ส่วนรูท2นะคะ1ส่วนรูท2นี่เด้อ นะคะ ไปนะ ได้เป็น1ส่วนรูท2นะคะอันนี้
เอาครูแล้วรูท2/2เหรอคะก็ใช่เหมือนกันเหรอคะ
ใช่เหมือนกันค่ะเอาค่าไหนมาแทนก็ได้แต่ครูแพมเอา1ส่วนรูท2มาแทน นี่แบมแบมแบมเนี่ย รูท2ส่วน2เท่ากับ1ส่วนรูท2เนื่องจากรูท2ส่วน2แบบนี้เนาะ ครูแพมมารูท2ไว้ข้างบนรูท2ส่วน2 2ข้างล่างเนี่ยเกิดจากรูท2คูณกับรูท2รูท2ตัดกันไปมันมีค่าเป็น1ส่วนรูท2เท่ากัน สองอันนี้มีค่าเท่ากัน ขึ้นอยู่กับการเขียนเศษส่วน เนาะ ไปเด้อบัดทีนี้ฟึบอ่ะ ทีนี้ก็ตัดทอนค่ะ ตัดทอน รูท2ตัดกันรูท2ไป จะได้เป็น10นิวตันอ่ะ10นิวตันแกน x ไปทางขวา แล้วก็10นิวตันแกน y ทิศทางชี้ลง ตรงไหนที่เป็นคำตอบก็ไฮไลท์มันไว้ก่อน ก็ต้องเอาไปใช้อีกนะคะ พอทำการแยกองค์ประกอบของแรงแล้วดูแบบนี้มันดูหมุนๆเนาะดูแบบโอ้ยอีหยังจักเส้นใดเป็นเส้นใดหรอกจักกันใดอยู่บ่อยู่ เอานักเรียนหน้าจอกูหายไปไหนโอ้ตกใจหมดเลย นี่อันนี้หายไปแล้วนะคะ นักเรียนจะเขียนรูปใหม่ก็ได้นะคะเดี๋ยวครูแพมเขียนรูปใหม่ใส่ฝั่งทางนี้ให้หน่อย ใส่ทางนี้ให้ฟึบ มีแรงชี้ขึ้นและชี้ลง2อันแล้วก็มีแรงไปทางขวา2แรงนะเนี่ยแพมก็ทำแบบนี้ให้ ชี้ขึ้นก็จะมี A ชี้ขึ้นก็จะมี A sin 53ซึ่งหามาแล้วนะคะมีค่าเป็นA sin 53 8 นิวตัน ชี้ลงคือ B sin 45 นะคะหามาแล้วมีค่าเป็น10 นิวตัน ไปทางขวามี A cos 53 นะคะหามาแล้วมีค่าเป็น6 นิวตัน แล้วก็ไปทางขวาอันนึงคือ B cos 45 นะคะมีค่าเป็น10 นิวตันมาวาดใหม่ก็ได้ซึ่งข้อนี้ครูแพมให้หนูเว้นไว้ทั้งสองหน้านะคะหนูอย่ามาเขียนจ้อๆแบบครูเด้อ ครูต้องเขียนให้มันหนูดูได้ง่ายนะคะมันก็เลยต้องอยู่ในหน้าเดียวนะคะ เป็นประมาณนี้ ครูแพมก็แบ่งหน้า แบ่งหน้า ไว้นะคะไปขั้นตอนต่อมานะคะเราจะทำการหาแรงลัพธ์นะคะหัวข้อที่3แพมจะต้องหาแรงลัพธ์ หาแรงลัพธ์ ของแรง A แล้วก็แรง B ขั้นตอนปุ๊บเราทำการแตกองค์ประกอบของแรงมาแล้วเรียบร้อยแรงทุกแรงที่อยู่ในรูปอยู่ในแนวแกน x และแกน y นะคะ พอมันอยู่แนวแกน x แกน y ปุ๊บขั้นตอนต่อมาเราเข้าขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะคือการ รวมแรงแต่ละแนวแกน ให้เราทำการรวมแรง แต่ละ แนว แกนได้เลยก็คือแนวแกน x กับแนวแกน y นะคะแกน x แล้วก็แกน y กันหนูมองไม่เห็นอะ รวมแรงแกน x นะคะแกน x ดูจากรูปที่วาดใหม่แล้วแกน x มีลูกศร2อันนะคะแกน x มีลูกศร2อันชี้ไปทางเดียวกันเอาแรงมาทำยังไงกันคะ ลูกศร2อันชี้ไปทางเดียวกันเอาแรงมาทำยังไงกัน
บวกกันค่ะ
บวกกันค่ะ
บวกกันนะคะจะได้เป็น10บวก6บวกกันเป็นยากมากตอบให้ครูหน่อย10บวก6ได้เป็น
ได้8ค่ะ
โอ้ย สมังเงินมุโตแท้ไปครูก็แค่ต้องการการโต้ตอบครูแค่นั้นแหละค่ะให้ครูพูดคนเดียวครูก็เหนื่อยนะคะไป ต่อไปแกน y แรงไปทางยังไงกันคะแกน y จากรูปที่วาดใหม่แล้วเนี่ย แกน y แรงไปทางยังไงกัน
ตรงข้ามกัน
แกน y มี ตรงข้ามกันเอาอะไรมาตั้งเอาอะไรมาลบทีเนี้ย เอาอะไรตั้งเอาอะไรลบชี้ลงกี่นิวตันชี้ขึ้นกี่นิวตัน
ชี้ลง10ชี้ขึ้น 8
10 ลบ 8ค่ะ
ก็ได้เป็น10ลบ8ลบออกมาแล้วได้2นะคะเดี๋ยวกลัวนักเรียนตอบให้ครูเป็น18นะคะไปทิศทางชี้ลงเนี่ย เสร็จแล้ว มันก็แค่เพิ่มขั้นตอนในการแยกองค์ประกอบของแรงเท่านั้นล่ะค่ะหนูแค่ไม่ชินเฉยๆซึ่งถ้าหนูอ่ะจำค่าไซน์คอสแทนได้เหมือนครูแพมอ่ะถ้าหนูทำได้เท่าครูอ่ะ หนูจะไปเร็วมากหนูจะแบบ ได้คำตอบเลยค่ะนักเรียนจริงๆแต่ถ้าหนูจำไม่ได้หนูจะรู้สึกแบบconfuse แต่ดีที่มันข้อดีของการเรียนออนไลน์นะคะนักเรียนข้อดีในการเรียนออนไลน์คือหนูสามารถเปิดอะไรดูก็ได้ค่ะหนูต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะคะถ้าหนูมาเรียนอยู่โรงเรียนเมื่อไหร่นะคะถ้าครูแพมเห็นหนูเปิดเมื่อไหร่หนู ตายยางเขียดนะคะหักทีละ-2เลยนะคะไป ไม่เชื่อไปถามรุ่นพี่ดูนะคะ เปิดสมุดปุ๊บลบเลยนะคะในการสอบดังนั้นการเรียนออนไลน์ควรได้เกรด4นะคะนักเรียนเพราะมันเปิดดูอะไรก็ได้เต็มที่นะคะ ต่อนะคะทีนี้พอได้แรงออกมาเป็น2แนวแล้วปุ๊บเราก็มาวาดรูปใหม่นะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือมาวาดรูป แรง หาแรงลัพธ์นะคะวาดรูปหาแรงลัพธ์นี่หว่า วาดรูปหาแรงลัพธ์ครูแพมเขียนวาดรูปแรงไปแล้วช่างมันวาดรูปหาแรงลัพธ์นะคะ ก็เอาแรงที่ได้จากหัวข้อด้านบนเนี่ย16 นิวตันไปทางขวากับ2 นิวตันชี้ลงมาวาดใหม่นะคะครูแพมใช้เป็นปากกาสีแดงเอาสีชมพูแล้วกันสีชมพู16 นิวตันก็วาดไปนะคะไม่ต้องสเกลเป๊ะมาก Fx 16 นิวตัน Fy 2 นิวตันอ่ะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็จะได้แรงลัพธ์เป็นสีแดงนะคะชี้ลง เอียงลงไม่ใช่ชี้ลงเอียงลงนะคะไป ประมาณนี้ เท่าไหร่ไม่รู้แล้วก็มุมเซตา พอได้แล้วปุ๊บ จะเห็นว่าแรงลัพธ์เหมือนเดิม pattern เป็น pattern เดิมแล้วนะแรงลัพธ์ตั้งฉากกันใช้พีทาโกรัสหาแรงลัพธ์นะคะขึ้นหัวข้อใช้พีทาโกรัสหาแรงลัพธ์ ดูความประหยัดนะคะพยายามเขียนให้พอ หาแรงลัพธ์ โดยใช้ พี ทากอรัส หาแรงลัพธ์โดยใช้พีทาโกรัสนะคะ เป็นประมาณนี้ ด้วยความที่เราประหยัดนะคะเราก็จะย่อมันเปลี่ยนขนาด ปึ๊บเป็นไงล่ะคะนักเรียนมีพื้นที่ในการเขียนแล้วก็ซูมเข้าโอเค หาแรงลัพธ์โดยใช้พีทาโกรัสจะได้เป็นซิกมา F นะคะ หาได้จาก square root ปึ๊บ square root fy fx กำลังสองบวก fy กำลังสองค่ะขออนุญาตไม่เขียนเวกเตอร์ด้านบนนะคะ เพราะว่ามันตอนนี้มันตัวเล็กมากอ่ะ แทนค่านะคะ fx ก็คือ 16กำลังสอง fy คือ 2กำลังสองนะคะ 16กำลังสอง ถ้าท่องแม่ยกกำลังสองให้มันได้นะคะ 16 16 จะได้เป็น 200 เดี๋ยว256 นะคะ 16 16 เป็น 256 นะคะนักเรียน 256 บวกกับ 2กำลังสองมีค่าเป็น 4 นะคะอ้าวพจน์นี้บวกกันได้เท่าไหร่เนี่ย บวกกันได้เท่าไหร่คะ200 เท่าไหร่ ช่วยครูแพมน้อย
260ค่ะ
260 นะคะ ซึ่ง 260 อ่ะ มันเป็นค่าที่ โอ้ย ถ้าใครแบบแม่นคณิตศาสตร์มาก จะรู้ว่า 260 เนี่ย ไม่มีตัวไหนยกกำลังสองได้ 260 นะคะ เพราะว่า 16 ยกกำลังสองมาได้ 256 ไปแล้ว 17 ยกกำลังสองได้เป็น 289 นะคะ 289 ไม่มีตัวไหนยกกำลังสองได้ 260 นะคะ ดังนั้นค่ะนักเรียน สิ่งที่ช่วยหนูได้นะคะ โทรศัพท์ค่ะ ถ้าใครมีเครื่องคิดเลขน้อยก็เครื่องคิดเลขน้อยขึ้นมานะคะ แล้วก็กดไปค่ะ 260 นะคะ ไปที่เครื่องหมาย square root 2ค่ะเสร็จละปึ๊บ กดออกมาจะได้ค่า เอ้า มันคือไปเห็นตัวเลขนะคะ ซึ่งค่าที่กดออกมาได้จะเป็น แรงลัพธ์นะคะ มีค่าเป็น 16.12 ค่ะ ถ้ามัน หาไม่ได้นะคะ ก็กดเครื่องคิดเลขออกมานะคะ แต่ถ้าเป็นข้อสอบในห้องเรียนตอนที่เรามาเรียนได้เนาะ เพราะว่าเขาสำรวจนักเรียนฉีดวัคซีนแล้วนี่ เดี๋ยวหนูก็ได้ฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ ฉีดวัคซีนเสร็จหนูก็มาโรงเรียนได้ไงคะใช่ไหม มั้งไม่รู้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวครูแพมขอย่อขนาดแล้วเพื่อที่จะมันเขียนอยู่ด้านเดียวเนาะ ความพยายามในการเขียนให้มันน้อยนิด อ่ะ พอหาแรงลัพธ์มาแล้วปุ๊บตอบได้แล้วหรือยังคะ เสร็จแล้วหรือยัง เสร็จยัง เสร็จหรือยังไม่เสร็จ มีสองคำตอบค่ะ เสร็จหรือยังไม่เสร็จแค่นั้นแหละ ต้องหาอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ถ้ากรณีแรงตั้งฉากกัน เราหาแรงลัพธ์มาแล้วเนาะได้แรงลัพธ์เป็น 16.12 เราจะหาแค่แรงลัพธ์อย่างเดียวได้ไหมคะ เราต้องไปหาอะไรอีกอันนึง หาอะไรนักเรียน
ทิศทางค่ะ
ต้องไปหาทิศทางนะคะเดี๋ยวครูแพมแบ่งหน้าก่อนเนี่ยเป็นไง นักเรียนเขียนให้พอใน2หน้าครูแพมเขียนไม่พอครูแพมก็ย่อแล้วย่ออีก ไปหาทิศทางนะคะ โดยใช้สมการแทนเหมือนเดิมอ๋อจิ้มสติกเกอร์พวกมาหลายอัน หาทิศทาง คณิตศาสตร์ตอนนี้เรียนถึงตรีโกณมิติยังคะ คณิตศาสตร์เรียนถึงเรื่องอะไรแล้ว หาทิศทางของแรงลัพธ์ปกติมันจะไปด้วยกันนะคะคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์อะม.3 มีตรีโกณมิติไหม แปลว่าน่าจะมีนะ อ่ะ
มีค่ะ
มีเห็นไหมดังนั้นก็ต้องท่องให้ได้คิดดูท่องคณิตศาสตร์ได้ทำฟิสิกส์ได้ไปด้วยกันนะคะ แล้ววิชา2วิชานี้เป็นวิชาละ2หน่วยกิตนะนักเรียนคณิตหนูต้องเรียนทั้งพื้นฐานและเพิ่มเติมใช่ไหมคะ ได้ตั้ง5หน่วยกิตคิดดูนะคะ5หน่วยกิตเลยนะนักเรียน2วิชา3วิชาเนี่ยพื้นฐานเพิ่มเติมครูแพมก็ไม่รู้มันอยู่ในอะไรนะคะไปแทนหาได้จากข้ามหาร ชิด อ่ะมาดูรูปอันไหนเป็นข้ามอันไหนเป็นชิดบอกให้ได้สิอันไหนเป็นข้ามอันไหนเป็นชิด อันไหนเป็นข้ามอันไหนเป็นชิดคะระหว่าง f x กับ
ค่ะ
f
บายค่ะ
fy คือข้าม fx จะเป็นชิดนะคะก็แทนค่าค่ะนักเรียน แทน เซตาปกติจะเขียนต่อไปด้านเดียวกันนะคะมันเหลือพื้นที่ในด้านยาวเยอะเราก็จะมาเขียนอย่างนี้ ปึ๊บนะคะก็จะได้เป็น2ส่วน16นะคะ2ส่วน16ตัดกันแล้วได้เป็น1ส่วน8นะคะ1ตั้งหารด้วย8จะได้แทนออกมาเป็นแทน จะได้ออกมาเป็น แทน 0.125 ได้ออกมาเป็น 0.125 ซึ่งอ้าว 0.125 ไม่ได้มีในอันที่ครูแพมพาท่องนี่นะนักเรียนค่ะกรณีถ้ามันไม่ได้อยู่ในตารางที่ครูแพมมาให้พาท่องอันนี้คือตารางพื้นฐานที่เขาชอบออกข้อสอบมานักเรียน ข้อสอบมันชอบออกไม่เกินนี้หรอกถ้าท่องได้ก็คือสบายบือนะคะแต่ถ้ามันมีมุมที่มันนอกเหนือจากการออกข้อสอบมาทำยังไงให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า211ค่ะในหนังสือเรียนมันจะมีตารางตรีโกณมิติอยู่นะคะถ้านักเรียนเปิดเข้าไปแล้วมันจะได้เป็นแบบนี้ ใช่ละเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวเข้าหนึ่งนี่ มันจะเป็นตารางแบบนี้ค่ะนักเรียน โอ้ยคือเบี้ยว ตารางอย่างนี้เลยนะคะ ในตารางมันก็จะมีมุมบอก2มุมนะคะ คือดีกรีเนี่ยคือมุมองศานะคะ มุมองศาเรเดียนคือมุมเรเดียนนะคะ แล้วมันก็จะมีค่าไซน์อันนี้คือไซน์นะ อันนี้โคไซน์คือ cos นั่นเอง แล้วก็ tangent tangent คือค่า tan นะคะ ซึ่งเราหา tan ออกมาได้เมื่อกี้มีค่าเป็น 0.125 นะคะ ให้นักเรียนทำการไล่ช่องเนี่ยไล่ลงมาว่าอันไหนมีค่าใกล้เคียง 0.125 มันก็ตั้งแต่ tan 0 0 tan เนี่ยไล่ลงมา เอ้าเช็คเช็คเช็ค อ้าว นี่ไง เห็นไหม มันจะมีค่า tan อันนึงนะคะ มีค่าเป็น 0.123 นะคะ 0.123 ถ้าเป็นในหนังสือเรียนจะได้เป็น 0.1228 นะคะ หนังสือเรียนจะให้ตั้ง 4 ตำแหน่งนะคะ อันนี้ครูแพม search มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะอ่ะ ได้เป็น 0.123 เนี่ย มาดูดิ ดูช่อง tan แล้วก็มาดูมุมองศามันทางนี้นะคะอ่ะ เราจะได้ว่า tan ของมุม 7 องศาน่ะ มีค่าเป็น 0.123 นะ ดังนั้นเซตาของเราก็จะมีค่าประมาณ 7 องศาค่ะนักเรียน 7 องศา ถ้ากรณีไม่ได้อยู่ในอันที่ครูแพมไม่ท่อง หนังสือเรียนมีประโยชน์นะคะ ดังนั้นตอนสอบ เอาหนังสือเรียนไปสอบด้วย แล้วก็โน้ตมันไว้ในหน้า 211 นะคะ ใช้ได้ทั้งฟิสิกส์แล้วก็คณิตสอบคณิตก็ไปใช้ได้นะคะ มีประโยชน์มากอันเนี้ย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อนี้ก็เขียนตอบได้เลยนะคะ ตอบ ฟึบ ตอบนะคะ แรงลัพธ์มีขนาด แรงลัพธ์มีขนาด 16.12 นิวตัน ทิศทาง เอียงลง นะคะ จากรูปเป็นการเอียงลงนะคะ นักเรียนแม้รูปมันจะเล็กมากก็ตาม เอียงลงจากแนวไหน แนวระดับนะคะ แนวระดับ 7 องศา หรือนักเรียนจะเขียนว่าประมาณ 7 องศาก็ได้นะคะ ต้องเขียนเป็น 7 องศาแหละ ประมาณ 7 องศา ประมาณนี้ค่ะ นักเรียนข้อนี้ ทีนี้ ถ้าอยากทบทวนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ อยากทบทวนเกี่ยวกับเรื่องนี้ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนนะ ไปที่หน้า 143 อันนี้ครูแพมให้ทำเนาะ ครูแพมให้จดมานะคะนอกจากนี้ยังมีในหน้า 108 ข้อที่ 1 นะคะ จริงไหมเพื่อนครูแพมอ่ะสอบติดหมออ่ะ มันไม่ได้อ่านหนังสือที่ไหนเลยนะคะมันทำแบบฝึกหัดท้ายหนังสือเรียนครบทุกเล่มเลยนะคะเล่มข้างหลังที่คุณครูเขาชอบสั่งการบ้านมาน่ะครูแพมก็ชอบเมินเหมือนกันนะคะ แต่เพื่อนครูอ่ะมันนั่งทำครบทุกอันเลยแล้วมันบอกว่ามึงข้อสอบออกในนี้แหละนะคะ เราก็เพิ่งรู้เหมือนกัน นะคะหนูก็ไปลองเปิดหนังสือเรียนแล้วลองทำนะคะซึ่งในหนังสือเรียนน่ะเขาทำเฉลยไว้หมดแล้วนะคะ ครูเลยไม่ค่อยชอบพาทำในหนังสือเรียนเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวหนูครูกลัวหนูลอกเฉลยมาส่งครูนะคะ อ่ะ ดังนั้นถ้าหนูจะทำหนูก็ลองหาดูแล้วก็ลองเปิดดูเฉลยดูได้นะคะใน YouTube เขามีเฉลยละเอียดแบบเป็นอัด YouTube มาให้ก็มีนะคะไปลองฝึกทำดู ที่ครูแพมเลือกมาในเรื่องนี้ก็จะมีหน้า108ข้อที่1นะคะที่เป็นเนื้อหานี้หน้า105ข้อที่2นะที่เป็นรูปนี้นะคะเรื่องที่สอนนี้นะคะเอาไปทำมาได้มาเหมือนกัน เนาะไปลองอ่านแล้วลองทำดูนะคะอ่ะทีนี้มาดูข้อนี้เดี๋ยวครูให้ไปทำเองนะคะเพราะว่า ครูแพมแยกองค์ประกอบของแรงให้ดูเยอะแล้วเดี๋ยวอ่านโจทย์ให้ฟังเขาบอกว่าเด็กคนหนึ่งออกแรง100นิวตันดึงรถให้เคลื่อนที่ไปในแนวระดับนะคะ ด้วยแนวแรงที่ดึงเนี่ย แรงที่ดึงเนี่ย ทำมุม42องศากับแนวระดับเนี่ยแนวระดับเป็นแบบนี้ทำมุม42องศาคืออย่างนี้นะคะนักเรียน ทีนี้เขาว่าให้หาองค์ประกอบคำว่าหาองค์ประกอบก็คือแตกแรงนะคะ แตกแรงครูแพมก็พาหาเยอะแล้วองค์ประกอบของแรงเนี่ยในแนวดิ่งกับแนวระดับนะคะ ในเรื่องนี้นะคะนอกจากจะหาแรงลัพธ์ให้ได้ในตัวชี้วัดน่ะนักเรียนควรหาองค์ประกอบของแรงให้ได้ด้วยเดี๋ยวครูแพมทำให้ดู ก็จะมีรถเนาะอยู่บนถนนมีรถอยู่บนถนนปึ๊บมีรถอยู่บนถนน งานละเอียด เป็นยังไง มีรถอยู่บนถนนนะคะ ทีนี้ ก็มีคน ใช้สติกเกอร์หากินเด็กน้อยชิงจัง มีคนดึงรถนะคะดึงรถโดยเชือกที่ดึงรถเนี่ยเอียงขึ้นจากแนวระดับ ครูแพมขอวาดติดล้อไปเลยนะมันจะได้ทำมุมง่ายเนี่ยเอียงขึ้นจากแนวระดับเนี่ย42องศา เขาว่าเด็กคนนี้ใช้แรงดึง100นิวตัน เขาให้เราเนี่ย หา องค์ประกอบของแรง100นิวตันในแนวดิ่งกับแนวระดับแสดงว่านักเรียนต้องทำการแตกแรง100นิวตันนี้ออกนะคะ ซึ่งในการเช็คเอาใบอีกแตกออกมาจะได้เป็น2อันแนวนี้กับแนวนี้นะคะให้นักเรียนไปหามาแล้วถ้าไม่รู้ว่ามุม42องศามุม42องศาคอสไซน์มีค่าเป็นเท่าไหร่ให้นักเรียนเปิดไปนะคะข้อนี้ไม่ได้ยากนะอย่าไปหาดูเฉลยนะคะ ไปเปิดดูข้างหลัง หน้า211นะคะหน้า211จะมีค่าของไซน์แล้วก็คอส43อยู่นะคะไปลองทำเองนะคะทำเสร็จถ่ายรูปส่งนะคะ ถ่ายรูปส่งลงมาทั้งหมดเลยรวมข้อนี้ด้วยนะคะ ข้อนี้จะมี ข้อนี้เนาะ ได้ละ เอาอีอย่างคุณพูด ปุ๊บข้อนี้นะคะ ถ่ายรูปมาเสร็จละ ไปหามึงอันอื่นก่อน ไปลองเปิดตารางดูนะคะอุ้ยใบแบบใบมากใบเกินไปนะคะเอาอันใหม่เอาใหม่ปุ๊บให้เห็นแป๊บเดียวพอไปลองเปิดตารางหาดูนะคะมีหมดเลยไซน์คอส12ทำเสร็จก็ถ่ายรูปมาทั้งหมดก็จะได้งานเป็น2อันนะคะทั้ง 3.1 และ 3.2 3.1 ครูแพมเช็คให้แล้วแต่ครูแพมยังไม่ได้อัพลงนะคะเพราะว่า ไม่อยากอัพลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะต้องมาใส่วันที่รูปที่อัพด้วยไงเดี๋ยว ให้มันได้หลายๆงานแล้วค่อยอัพลงครั้งเดียวนะคะอ่ะทำเสร็จก็ถ่ายรูปลงนะคะ แล้วเจอกันอีกทีวัน ไหน วันศุกร์นะคะคาบ3คาบ4ก็จะเรียนประมาณ 10:30 นเหมือนเดิมนะคะเนื้อหาที่จะเรียนในคาบวันศุกร์จะเป็นเนื้อหาเรื่องนี้ กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะคะซึ่งครูแพมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะได้เรียนทั้งหมด2ครั้งเรียนวันศุกร์แล้วก็เรียนวันจันทร์นิดหน่อยแล้วก็จะขึ้นเรื่องแรงเสียดทานนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเหลือเรียนอีกแค่5ครั้ง5ครั้ง ถ้าเรียนจบเร็วก็ได้ดูแนวข้อสอบเร็วแต่ถ้าเรียนไม่จบปุ๊บมันจะไม่ได้ดูแนวข้อสอบนะคะมันก็เสียประโยชน์นักเรียนไป ก็ประมาณนี้เดี๋ยวส่งสไลด์ไปให้จดนะคะโอเควันนี้พอเท่านี้นะคะขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องนี้ด้วยออกจากห้องได้เลยค่ะมีใครยังไม่ได้เช็คชื่อไหมคะ ไม่มีเนาะออกจากห้องได้เลย ไปค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักไป ครูแพม record ไว้ยังอะ record ไว้อยู่นะคะไป